มาดูต่อเลยเพื่อนๆเนี่ยเจ้าซูซูกินะ เราจะแกะตัวนี้ออกนะดูเพื่อนๆมันต้องมาแกะไอ้ที่ อันนี้ออกเนี่ยน็อตอะไรอะ น็อตล็อกเบาะนะเพื่อนๆดูดิอันนี้เขาเรียกอะไร กุญแจล็อกเบาะ แล้วก็เอาเบอร์10มาแกะตรงนี้ออกก่อนนะเพื่อนๆดูครับดู นะเบอร์10เอาเบอร์10ตัวนี้เอา2ตัวนี้ออกจะออกได้ไหมนะเพื่อนๆนี่ดูดู แม่ นี่ซูซูกิรุ่นเก่านะครับเพื่อนๆยังแกะยากขนาดนี้นะเพื่อนดูเราจะเอานี้ออกนะครับนี่ เพื่อจะไปดูว่า ไอ้เจ้าปั๊ม น้ำมัน2ทีมันอยู่ด้านนี้เพื่อนๆเนี่ยอยู่ด้านนี้มันจะหน้าตาเป็นอย่างไงนะครับ ช่างรุ่นพี่บอกนะว่าให้ นี่เพื่อนนี่ ให้เพื่อนดูดิ มันยังออกไปได้นะเพื่อนโอ้โหสุดยอดงานนี้นะในเจ้านี้ออกมันต้องเอานี้ออกก่อนนะครับนี่ โอ้เอาเรื่อง งานนี้นะ แม่ เล่นเอาหน้ามืดเลยพวกเรา ดู ปัดโตเล่นเอาเรา เอาเรื่องเลยเพื่อน มันไม่ได้ง่ายเลยเพื่อน แม่ดี ไอ้เจ้าซูซูกิเนี่ยดีไซน์ออกมาเนี่ยทำให้เราเรื่องยากนะครับเพื่อน ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะแกะยากขนาดไหนนะเพื่อนโอ้โหสุดยอดนะเพื่อน เอา ใส่ไว้ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวมันจะหายเอา ตัวนี้ออกก่อน นี่เพื่อนๆต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะเพื่อนๆเนี่ยมันถึงจะออกได้นะเพื่อน นี่ เดี๋ยวดูดิ แม่เอาเรื่องเลยแล้วเพื่อน งานนี้นะ เอา เพื่อน เพื่อนผมมาดูแล้วเพื่อนๆ เพื่อน มาช่วยดูกันครับว่ามันปรับอย่างไรนะมันออกมาอย่างนี้มันจะปรับได้ยังไงเพื่อนๆดู หน้าตาแบบนี้เพื่อนเห็นไหมเนี่ย นี่มัน สองทีมันมาอย่างนี้เพื่อนเนี่ย มันเข้ามาตรงนี้นะ มันมาตรงนี้นะเพื่อนมาตรงนี้ มันไม่มีที่ปรับอะไรเลยนะเพื่อนดู นี่ไม่ใช่แล้วครับนี่มันเป็นก๊อกน้ำมันโอ้เพื่อนๆดูนี่มันจะแตกแล้วนี่ แตกงาช้างแล้วนี่เพื่อนๆมันยาวไหมเนี่ย ไม่รู้อะไรอ่ะเนี่ย แม่เล่นเอางานเราเข้าแล้วครับนี่ ตัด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  พอไหมเนี่ยพอไหวอยู่อุ้ยมันก็สั้นจุดจูมกันนะเนี่ย ปาโตเอาเรื่องอันนี้ เอาย้ายนี่ก่อน ได้อยู่ อันนี้เข้าไปด้านนี้ไม่ได้สิจะล่างล่างแหละ อันนี้ไปอยู่ได้อยู่ เข้ามานี่มันไปไหนนะเพื่อนๆเดี๋ยวหาสายก่อนครับ มันเข้าไปนี่เพื่อนๆ <laughs> มันจะปรับได้ไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูก่อนไปอยู่ด้านนู้นก่อน เอา มันจะปรับยังไงกัน <coughs> มันมาเข้ามาด้านไหนอ่ะ เพื่อนๆมันต้องแกะตรงนี้ดูด้วยเนาะ เอา มานี่เส้นหนึ่งมันมาเข้าด้านไหนอ่ะ มันจะมีไหม เดี๋ยวผมไล่สายไปนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอไล่สายสักครู่ครับว่ามันไปยังไงมายังไง